สวัสดีค่ะ
ความสามัคคี
บริษัทซี เอ ที Supply ค่ะ
ในจังหวัดแต่ละจังหวัดมารวมรวมกัน
เป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องพิมพ์เอช พีหน้ากว้างนะคะ วันนี้หนูจะมาแนะนำ DesignJet
และตั้งเป็นชมรม เพื่อท่านจะได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนความรู้กัน
Z Series ค่ะวันนี้หนูเอาโปรโมชั่นพิเศษของ
ใน
เอช พี Z Series
ในภาคของท่านนะครับอย่างที่อย่างที่ท่านสมโชติเนี่ยก็เพิ่งได้รับการแต่งตั้งประธาน
แซดหก มาให้ค่ะเป็นราคาเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ ก็ เครื่องตัวนี้ค่ะใช้หมึก
เมือง
หกสีสามารถสร้างเฉดสีได้
นะครับท่านก็มีอุดมการณ์เหมือนกันท่านก็บอกว่าอยากให้สมาคมเนี่ย
เก้าเฉดค่ะ แล้วก็หัวพิมพ์สามารถเปลี่ยนเองได้ ไม่ต้องรอช่างเข้าหัวพิมพ์ราคาหลักพันค่ะไม่เกิน
มีเวลา สักหนึ่งนาที
ไม่เกิน สามพันห้าร้อย ค่ะ
มีเวลา
แล้วก็เครื่องตัวนี้พิเศษตรงที่ไม่มีชุดซับหมึกค่ะพี่
ให้เชิญชวนไปที่ นาราธิวาส
ไม่เป็นวัสดุสิ้นเปลืองประกันรับประกันสามปีพร้อมหัวพิมพ์ค่ะหลังหมดรับประกันหัวพิมพ์ก็ราคาถูกสามารถเปลี่ยนเองได้ค่ะ
อันนี้พูดถึงท่านนายกกิติชัย ว่าพร้อมนะไปนาราธิวาส
แล้วก็
ก็คือ
ของเราพิมพ์ออกมาสามารถดูต้นทุนเป็นไทยบาทได้เลยนะคะ
ว่าไปนาราธิวาสไปที่เดินทางที่ว่า
อันนี้รูปนี้ปลา
นั่งเครื่องเลยนะต้องขึ้นเครื่องอย่างเดียวถึงจะสบาย
ดูต้นทุนแล้วสี่สิบแปดบาทรวมวัสดุวัสดุพิมพ์แล้วก็หมึกพิมพ์ของเรามีทั้งยี่สิบสี่นิ้วแล้วก็
เราต้องเชิญ นายกกิติชัยเรา
สี่สิบสี่
พร้อม
นิ้วค่ะ เครื่องหน้ากว้างสี่สิบสี่
เดินทางที่จะไปเยี่ยมสมาชิกอ่ะพูดตรงนี้หนึ่ง
นิ้วของเราก็ สามารถตัดแนวนอนได้แล้วก็มีตัดแนวตั้งได้นี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายมาแนะนำให้สมาชิกสมาคมธุรกิจการถ่ายภาพนะคะ
นโยบาย หลายภาค ห้าภาค เยี่ยมมาแล้วครับ ใต้เหนือตะวันออกตะวันตก
เชิญชวนมาที่บูธหนูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อหนู
และ
ได้ที่
ให้ความรู้ไปให้
บริษัท ซี เอ ที Supply ค่ะ
นะครับแนะนำ
สามารถโทรเข้ามาได้เลยเบอร์
อะไรดีๆเรา
ศูนย์แปดสี่ สองเก้าหก หกสี่แปดหนึ่งค่ะ
นี้นะครับ ท่านก็พร้อมที่จะไปเยี่ยม